พี่น้องชาวราศีพฤษภครับในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2567 เดือนสิ้นปีนี้นะครับท่านมีเส้นทางดวงของเดอะซัน มีโอกาสที่ท่านจะผ่านปัญหาผ่านสถานการณ์ไม่ดีก้าวสู่จุดของความสำเร็จมั่นคงมั่งคั่งสมบูรณ์มีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีอำนาจบารมีและเส้นทางของการเงินโดดเด่นมั่นคงเป็นพิเศษนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงหรือว่าข้อที่ควรระวังปัญหามีอะไรบ้างมาดูรายละเอียดกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีพฤษภครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนราศีพฤษภใน เดือนธันวาคมพุทธศักราช 2567 นะครับ สิ้นเดือนนี้นะครับท่านจะ มีแนวทาง นะครับเดือนของการที่ท่านกำลังจะผ่านพ้นไปในปีนี้นะครับว่าจะมีแนวทางของดวงเป็นอย่างไรบ้างนะครับในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรค ต่างๆนะครับหรือว่าทางแก้ไขนะครับก็จะมีอะไรบ้าง หมอฮักก็จะนำเรื่องราวดีๆมาบอกเล่าสู่กันฟังรวมทั้งเรื่องที่ควรระวังนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้ วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีพฤษภคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีพฤษภคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่15พฤษภาคมจนถึงวันที่14มิถุนายนนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีพฤษภก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงชาวราศีพฤษภในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2567 จะเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าการแก้ไขหรือว่าโอกาสต่างๆจะดีไม่ดีนะครับเรามาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่1คือเรื่องของการงานนะครับเส้นทางการงานจะเป็นอย่างไรนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ The Sun นะครับเส้นทางดวงอาทิตย์ เส้นทางของการผ่านอุปสรรคผ่านมรสุมผ่านชีวิตที่ตกต่ำล้มเหลว แล้วก็ก้าวสู่จุดของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับหน้าที่การงานของชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่จะมั่นคง รุ่งเรืองขึ้นนะครับบางคนที่ทำงานประจำนะครับอยู่ในหน่วยงานองค์กรของเอกชนต่างๆก็จะมีความเคลื่อนไหวมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเกี่ยวกับตำแหน่งงานนะครับนั่นหมายความว่าท่านจะเติบโตขึ้นรุ่งเรืองขึ้นในหน้าที่ของการงานมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีบารมีนะครับนั่นคือโอกาสที่ดีขึ้นหรือไม่ท่านก็จะผ่านปัญหาต่างๆได้ดีค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษด้วยนะครับพบกับโอกาสใหม่ๆมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็นเรื่องของการตัดสินใจเป็นพลังนะครับ1ดาบ แนวทางการแก้ไขการตัดสินใจปัญหาต่างๆนะครับค่อนข้างจะเด่นชัดมีเป้าหมายชัดเจน ว่าท่านจะทำอะไรบ้างในเดือนนี้ และก็มีวิธีการอย่างไรมีการตัดสินใจอย่างไรนะครับพลังของสติปัญญาความรู้ความสามารถก็จะ มีโอกาสในการที่จะส่งให้ท่านผ่านพ้นอุปสรรคผ่านปัญหาในเรื่องของการงานและการดำเนินชีวิตนะครับจะพบกับทางที่มั่นคงขึ้น ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชา ไม้เท้านะครับงานนะครับก็จะเด่นขึ้นมั่นคงขึ้นนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวอาชีพอิสระนะครับหรือไม่การติดต่อขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานก็จะมีโอกาสได้รับนะครับได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมได้งานดีๆงานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญเข้ามาทำนั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีในเรื่องของการงานในช่วงเดือนส่งท้ายปีนี้สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่2นะครับคือเรื่องของการเงินนะครับเส้นทางการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากการเงินที่ดีๆนะครับราชินีเหรียญ เส้นทางการเงินนะครับจะมีโอกาสนะครับมีแนวโน้มที่ดีในการที่จะได้รับเงินเข้ามา พอสมควรนะครับบางคนก็รับเยอะนะครับรับมากขึ้นอยู่กับเหตุและปัจจัยนะครับแต่ว่าโอกาสของการเงินจะดีขึ้นมีแนวโน้มที่จะได้เงินเข้ามาตลอดนะครับมีการบริหารการจัดการการวางแผนที่ดีนะครับสุภาพสตรีก็จะเด่นมากในเรื่องของการเงินด้วยในช่วงเดือน ธันวาคมนี้นะครับบางคนก็รับเยอะนะครับนี่เป็นช่วงเวลาของการเงินที่จะเข้ามีเงินหมุนเวียนเข้ามามากเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2ในเรื่องของการเงินนะครับเป็น2ถ้วยนะครับมีบรรยากาศที่เริ่มมีความเข้าใจที่ดีต่อกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจรจาการตกลงการงานการพูดคุยกันการ ติดต่อการซื้อการขายการสร้างรายได้ต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะเริ่มต้นได้ดีขึ้นมีแนวโน้มที่ดีในการติดต่อกับลูกค้าการเจรจาเรื่องของการเงินนะครับก็จะดีขึ้นนะครับในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 3 ในเรื่องของการเงินนะครับเป็น10ดาบนะครับ10ดาบเป็นปัญหานะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ควรระวังนะครับคือปัญหาของสุขภาพ เกี่ยวกับการเงินอย่างไรล่ะทีนี้เกี่ยวกับการเงินในเรื่องของค่าใช้จ่ายการดูแลเกี่ยวกับสุขภาพนะครับซึ่งก็อาจจะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตนะครับควรจะระมัดระวังดูแลสุขภาพในช่วงเดือนธันวาคมนี้ให้มากกว่าปกติหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นมาได้คือการที่เราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนั่นถือว่าเป็นโชคลาภอันประเสริฐอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าต้องระวังเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อไม่ให้เจอและรายจ่ายมันก็จะเกิดขึ้นมาถ้าเผื่อว่าเรามีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเข้ามานะครับ ประการต่อมานะครับมาดูเรื่องที่3คือเรื่องของความรักนะครับเส้นทางความรักเป็นอย่างไรนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับ เป็นบรรยากาศที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์นะครับสุภาพสตรีชาว ราศีพฤษภนะครับท่านจะเด่นในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพและก็มีรายได้มีความมั่นคง2จุดนี้ดีมากนะครับไม่ว่าจะมองจากภาพไหนมุมไหนนะครับท่านก็จะเด่นแต่ว่าเรื่องความรักท่านอาจจะกำลังรอนะครับรอคนรักรอความรักอยู่ห่างไกลกันนะครับรอคนที่จะเข้ามาเติมเต็มในความรู้สึกตรงนั้นอยู่นะครับอาจจะยังขาดอยู่ปัจจัยภายในนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 2 เป็นราชินีพระจันทร์ไฮพิสเตตนะครับเรื่องของบุคลิกภาพและก็เรื่องความรักด้วยนะครับสุภาพสตรีชาว ราศีพฤษภนะครับจะเด่นเวลาทำงานอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมากงานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงการใช้สื่อเครื่องมือต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะทางออนไลน์ออฟไลน์ต่างๆนะครับท่านจะเด่นเป็นพิเศษ แต่เวลาอยู่คนเดียวนะครับก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับความคิดนะครับความคิดมันสับสนการรอคอยคนรักหรือว่าความรักยังไม่ลงตัวผิดหวังซ้ำซากจำเจในเรื่องประมาณนี้นะครับก็ต้องหนักแน่นมั่นคง แล้วก็ระวังปัญหาความคิดเวลาอยู่คนเดียวนะครับอาจจะเชื่อมโยงถึงเรื่องสุขภาพได้ด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของความรักนะครับเป็น5เหรียญนะครับรายจ่ายในครัวเรือนหรือว่าครอบครัวมีเหตุอันจำเป็นจะต้องใช้จ่ายเงินค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษในเดือนธันวาคมนี้นะครับบริหารการเงินด้วยนะครับเพื่อความไม่ประมาทในเรื่องของรายจ่ายนะครับ ต่อมานะครับมาดู เรื่องที่ 4 คือเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหาสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับ เป็นเด็กถือถ้วยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ ในส่วนนี้เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ คือมีกิจกรรม มีการพบปะกับผู้คน ลูกหลานบริวารร่วมกันทำกิจกรรมใหม่ๆ งานฉลอง งานเลี้ยง การที่แสดงศิลปะอะไรต่างๆ ที่มีคนเข้ามาร่วมงานกันจำนวนมากขึ้นนะครับ ก็จะมีบรรยากาศของความว่าอบอุ่นเข้าใจ มีงานเลี้ยง ไม่ว่าเลี้ยงต้อนรับเลี้ยงฉลองโน่นนี่นั่นต่างๆ ก็จะมีเข้ามาตลอดในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ ประการต่อมานะครับ มาดูส่วนที่2นะครับ เป็นสี่เหรียญนะครับ การวางแผนจัดการเกี่ยวกับการเงินนะครับ เป็นแนวทางของชีวิตค่อนข้างจะจำเป็นนะครับ คือท่านอาจจะมีรายรับมีรายได้มีการเงินเข้ามาตลอด แต่ว่ารายจ่ายก็เยอะ เพราะฉะนั้นแนวทางก็คือว่าต้องวางแผนจัดการดีๆ เกี่ยวกับการเงินนะครับ เพื่อความไม่ประมาท เพราะว่าอาจจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นมาแบบมากๆ แบบไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมานะครับ มาดูส่วนที่3เป็น Justice นะครับ นี่แนวทางที่สำคัญนะครับ คือการแก้ไขปัญหา สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ ที่อาจจะเจอเรื่องไม่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการทำสัญญาไม่ดี การถูกเอาเปรียบนู่นนี่นั่นต่างๆ เหล่านี้นะครับ ก็อยู่ในช่วงเวลาที่ท่านจะมีโอกาสในการคลี่คลายปัญหาได้นะครับ อาจจะทำสัญญาใหม่ มีข้อตกลงใหม่ๆ แก้ไขได้ไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทได้นะครับ หรือไม่ก็มีเรื่องดีๆ เกี่ยวกับผลทางด้านของกฎหมายนะครับ มีการทำนิติกรรมใหม่ๆ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่เจอปัญหามาก่อนหน้านี้นะครับ อาจจะเป็นปัญหาการงานปัญหาการเงิน หรือว่าความไม่เข้าใจต่างๆ ถูกเอาเปรียบนะครับ ท่านก็มีโอกาสที่ดีในการที่จะเข้ามาจัดการตรงนี้ในช่วงธันวาคมนี้นะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่ 13 นะครับ เพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ เป็น9ดาบนะครับ นี่เป็นเรื่องของความเครียดนะครับ เป็นเรื่องของความทุกข์ความกังวลนะครับ เป็นเรื่องของความวิตกกังวลด้วยในช่วงเดือนนี้นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งในวิถีชีวิตของท่านนะครับ ต้องระวังจุดนี้ บางทีบางเหตุการณ์ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการงานของท่าน กระทบต่อการดำเนินชีวิตด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของโอกาสเหตุการณ์สถานการณ์ที่อยู่รอบๆตัว อาจจะส่งผลกระทบได้นะครับ มีความเครียดมีปัญหาสุขภาพตามมาด้วย ก็ต้องรอบคอบในการระวังจุดนี้ด้วยนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในราศีพฤษภในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2567 นะครับเส้นทางของการงานท่านจะโดดเด่นขึ้นนะครับ มีเส้นทางของเดอะซันนั่นคือโอกาสที่ท่านจะผ่านอุปสรรคผ่านมรสุมมีความรุ่งเรืองขึ้นได้รับตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นผ่านปัญหาต่างๆได้ดีแก้ไขปัญหาได้ถูกต้องและก็มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือส่งเสริมในเรื่องของการงานนะครับท่านจะก้าวไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะครับมีงานมีความมั่นคงมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่างานประจำหรือว่างานส่วนตัวนะครับเส้นทางการเงินนะครับก็จะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของรายได้นะครับมาจากงานด้วยส่วนหนึ่งนะครับมี เงิน ค่าตอบแทนต่างๆมีกำไรมีเงินที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเข้ามามากเป็นพิเศษนะครับการค้าขายการเจรจาธุรกิจต่างๆก็ดีขึ้นจะมีโอกาสได้รับความสำเร็จรับงานใหญ่มีเงินเข้ามีค่าตอบแทนมากๆมีความมั่นคงมีโอกาสร่ำรวยได้นะครับ ส่วนเรื่องของความรักดูเหมือนว่าจะยังมีปัญหานะครับปัญหาคือความไม่เข้าใจการรอคอยความรักหรือไม่ก็อาจจะ มี ความรักที่เป็นปัญหานะครับไม่ว่าจะมีคนเข้ามาแทรกแซงในเรื่องความรักเจออุปสรรคตรงนั้นตรงนี้ไม่เข้าใจอะไรซึ่งกันและกันนะครับก็ต้องระวังตรงจุดนี้นะครับอาจจะมีปัญหาต้องแก้ไขด้วยนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับส่วนโอกาสนะครับโอกาสที่ดีคือการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับท่านจะผ่านอุปสรรคได้ ไม่ว่าความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันการงานไม่ดีมีลักษณะที่ถูกเอาเปรียบนะครับท่านก็สามารถจัดการได้มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเปลี่ยนแปลงแก้ไขไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทปรับความ ไม่เข้าใจให้มาเข้าใจซึ่งกันและกันได้รวมทั้งเรื่องของกฎหมายเรื่องของนิติกรรมก็จะเป็นผลที่ดีนะครับโอกาสต่างๆก็จะตามมาแนวทางที่ดีคือมีความมั่นคงขึ้นนะครับมีกิจกรรมเสริมค่อนข้างจะเยอะในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับจุดที่ควรระวังปัญหาสุขภาพนะครับรวมทั้งปัญหาที่เกิดจากเหตุการณ์รอบๆตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรดินฟ้าอากาศต่างๆเหล่านี้มีผลกระทบได้จะเดินทางออกต่างจังหวัดในช่วงส่งท้ายปีต้องระวังนะครับอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคได้ง่ายไม่ว่าจะมาจากตัวเราเองหรือไม่ก็อาจจะมาจากรอบๆตัวนะครับอันนี้ก็ต้องระวังเพราะส่งผลกระทบต่อสุขภาพและการเงินในกระเป๋าของท่านด้วยนะครับก็ฝากกันเป็นแนวทางนะครับจุดดีก็เยอะจุดเด่นก็มั่นคงก็มีไม่น้อยจุดที่ต้องระวังก็ยังมีสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือน ธันวาคม 2567 นะครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องชาวราศีพฤษภในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2567 มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต แล้วก็วิธีการแก้ไขต่างๆนะครับ ก็บอกเล่าสู่กันฟังแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะนะครับ โอกาสจะผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ ก่อนจากกันนะครับก็ขอฝากผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าดีๆนะครับในช่วงเดือนธันวาคมท่านอาจจะต้องการอยากได้สินค้าที่เหมาะๆนะครับที่มีความจำเป็นหรือไม่ก็อาจจะซื้อเป็นของฝากญาติมิตรเพื่อนฝูงผู้หลักผู้ใหญ่ก็มองดูข้าง ที่ใต้ลิงก์นี้นะครับใต้คลิปนี้นะครับมีรายชื่อสินค้ามีผลิตภัณฑ์ดีๆสำหรับท่านที่ต้องการอยู่นะครับก็ลองไปดูกันครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆในช่วงเดือนส่งท้ายปีนี้ขอให้มีความสุขสมหวังรุ่งเรืองนะครับส่งท้ายปีด้วยคำว่าร่ำรวยสุขภาพดีทุกท่าน นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ